อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อติดตามคลิปใหม่ก่อนใครนะครับ
ความเดิมตอนที่แล้ว
เอ้าไม่ได้ใช้ตัวหน้ากาก
คำอะไรเดี๋ยว
โอ้ยกูก็หลอนเลย
ก่อนรอดยังวะ
ชิบหายแล้วก่อน
โอ้โหถอยหลังก็โคตรเฟี้ยวเลยแค่นี้ อ้าว ตลก ตลกแล้วลงมามันไปไม่ได้ จะพยายามเข้าไปเองกลับมาก่อน
ยืนดูอย่างไรมาอะไรวะเนี่ย
และเรื่องราวก็ยังคงดำเนินต่อไป
เอานะคราวนี้นะเมื่อหัวไข่ไปนะจะมีสิ่งสิ่งหนึ่งมาแทนนะเป็นลิงชนิดหนึ่งที่เป็นกอริลลา
คุณครูอะ
ไอ้ไม้ใช่ไหม
ว่าครูใช่
โห เขามีแล้วเหรอผมเพิ่งรู้
เมื่อกี้เห็นรันเปียวซื้อให้
ป้า
เอาว่ะ
นี่ต้องฆ่ารับ
เจ๊เปย์อะไอ
เอากันเลยเลย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอเคจะเข้าบ้าน ไปคนอีกคนละบ้านเลยไหม ไปบ้านหนึ่งไปบ้านหนึ่ง
น้องไปบ้านนู้นก็ได้
ไปแล้วไปแล้ว
โอเค
เป็นนักฆาตกรคนนี้
เอ้ยไม่เป็นไรหรอกพี่รัน
ใครอีกนะ
พี่รัน
ให้ดูหา
เปล่าผมมาหาพี่เฉย
โอเค
ผมรู้ว่าพี่อยู่บ้านหลังนี้ไง
โอเคเราจะหาของระหว่างที่ให้รันเปียวเขาจุกล่อต่อไปนะผมเพราะตอนนี้ยังไม่มีอะไรสักอย่างหนึ่งเลยในตัวเรา อะไร
หัวไข่
ปูตู้ โชคดีนะรันเปียว จะล็อกบ้านก่อนเดี๋ยว แป๊บหนึ่งเลย โอเคล็อกบ้านโอเค วอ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  น้องเคยเห็นวอหรือเปล่า
พี่ถือตอ
ฮัลโหล
ฮัลโหล
ฆาตกรอยู่แถวนี้หัวหัวไข่แถวนี้
ฆาตกรเป็นหัวไข่
รู้แล้วอยู่ตรงนี้แหละ ฆาตกรอยู่ข้างล่าง
ผมมีข่าวดี
ว่า
ผมมีฟิวและห้องและบ้านที่ผมเจอฟิวเป็นบ้านที่เป็น มือถือ
เร็วเลย
มี
ด่วนด่วน
แล้วโอ้ยหัวไข่ ไอเวนไอหัวโล้นไอใส่หน้ากากไอใส่กางเกงในไม่ซักไอกางเกงในไม่ซักไอ ไอละทม
ระทมคืออะไร
ตายก็ได้เอามาเอาอะไรอีกมาตายก็ได้มา
ได้แล้วเอ้ย
ซ่อมเสร็จแล้วนะ
โทรเลยโทรเลย
ซ่อมอะไรเสร็จครับ
โทรศัพท์
แปลงด้านหน้า
อ๋อโทรศัพท์
โทรศัพท์ ฉันต้องการความช่วยเหลือด่วนเลยค่ะ
รันเปียวน่าจะตายแล้ว
เจสันมันมีจริงๆค่ะช่วยด้วย
รันเปียวตายแล้วนะ
ฉันต้องการคุณค่ะฉันต้องการคุณอยากมารับคุณสิ
ตำรวจจะไม่มาเพราะเสียงนี่แหละ
โอเค
เราเจอกุญแจรถเราเจอกุญแจรถ
เราหาของข้างบนนะครับผม
เจอน้ำมัน
ได้ยินเสียงไกลๆว่ามีเสียงไอ้สันอยู่แถวนั่งกลางๆล่างๆผมว่า โอเคเราเข้าบ้านก่อนแล้วก็ดูซิ น่าจะบ้านสองอันนั้นนะผมว่า ใช่แน่ๆโอเค
เขาเรียก tommy ไหม
ขั้นก่อนนะ ฆาตกรอยู่แถวนี้
ยังไม่ใครเรียก tommy เลย
ไม่ต้องหรอกมั้ง raccoon
ไปไหนก็ไปเลยไปจ้ะอะไร
raccoon
ล็อกประตูแล้วไม่ต้องเลย
ตอนนี้แทนไล่กินอยู่
รู้ยังว่าเป็นใคร
raccoon
หัวไข่ไง
raccoon เอามานี่ก่อนเอามาคุยกันก่อน
เดี๋ยวออกไปเองก็ไปไกลก่อน
raccoon
ไปไกลอยู่ข้างบนนะเดี๋ยวมาข้างบน
คูณ
จ๋า
raccoon
ปิดไฟทำไมเนี่ย มันมืดนะรู้ไหม
raccoon raccoon raccoon
มันเป็นอะไรมึงเนี่ย
raccoon raccoon
เจอน้ำมันแล้ว
เจอเจสันแล้วครับผม
raccoon ถือแฟน
รถหรือจะตัวที่เรือฮะ
raccoon ยิงมายิงมา
น้ำมันเหรอ
อ่ะยิงมาดิ
ไม่
ข้ามบ้านผมใคร
ท่านอยู่ใกล้รถป่ะ
อยู่ใกล้รถรถอยู่ตรงเนี้ยรถอยู่ตรงเจสันเจสันมากับดักด้วย
อ้าวนั่นอยู่ด้วยกัน
ยิงมา
แรมเป็ด
ยิงมาเออ
งั้นท่านขึ้นไปรถก็ได้เดี๋ยวผมไปลงไปเลย
เออ
อยู่ด้านบนพี่
เอาเฮ้ย
เอ้า
ใช่
raccoon
ให้ท่านไปไง
raccoon ทำอะไรอ่ะ
ติดหน้าต่างจ้ะ
เดี๋ยวเราจะไปหน้ารถ
raccoon
อะไรจ๊ะ
raccoon
ไปแล้วอูไปแล้วไม่ต้องไม่ต้องไปแล้วไปแล้ว
raccoon อย่า
เรียกทำไม
อย่าคิดที่จะหนี raccoon
หนี
ใครมีที่ส่วนเรือมาที่เรือเลย
วานิลาช่วยด้วยวานิลา
แน่นอน
วานิลา ฝากด้วยวานิลา
ไม่เนาะ
ไม่
ลบลบ
ใครใครอยู่ในบ้านอ่ะออกมา ใครอ่ะ
ที่นี่มันมืดนะ
ใครอ่ะอ้าวใคร ใครอ่ะ ใครอ่ะ
ไม่มี tommy ว่ะ
ยังหาไม่เจอเลยครับ
โอ้ my god ออกไป ไหนก็ไป
ใครคุยอะไรกันตรงนี้ฮะฮะ
เหี้ยแล้วไง
Help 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 I need healing
I need help
มีแค่ชุดอ่ะ
โอ้ยไปในฮิวแล้วไม่เป็นไร มันมีฆาตกรแถวนี้น่ากลัวมาก
ใช่เอาไงดีอ่ะผมว่าจะฟาดให้หน้ากากแตกก่อน
ของของของมีไหมล่ะ
ผมมีของนะแต่ไม่มี tommy เนี่ยปัญหา
เออ
ระวังนะเขาเขาก็เลยจะมาเชื่อผม
เราไปไงดี จุกไม่ได้ด้วยบ้า
ไอ้เหี้ยไม่
ไม่ต้องไม่ต้อง
ฆ่ากูได้เลยโอ้โห
มึงใส่ชุดแม่กูเหรอ
โอ้โห
มึงไปเลย
เดือด
เราเจอแฟด
งั้นไปที่รถเลยครับน่าจะพร้อมกันหมดแล้วล่ะรถนะ
รถไม่ได้
ใช่รถค่ะ
เดสันอยู่
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
อ้าวใครอ่ะพี่แบท
ไม่ใช่ผม
พี่
ศพเยอะเหลือเกินที่นี่
พี่ศพใครอยู่ในนั่นอ่ะพี่
นั่นดิสงสัย
พี่มานี่เร็ว
กูไม่ไป
พี่
กูไม่ไป
อะไร
กูไม่ไปเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นครับ
อะไรพี่ฮะ
มีมีดครับมีมีดมีมีดครับมีมีด
อะไรพี่อยากโดดหน้าต่างเหรออ้าว
จากรถ
ไม่อยาก
ไม่ได้เว้ย
ไม่อยาก
เพีย
พี่อย่า
ไปต้อง
อย่าเพิ่งวิ่งไปอย่าเพิ่งพี่
ไปต้อง ไปต้อง
อย่าเพิ่งกลับมานี่ก่อนกลับมานี่ก่อนเชื่อผม
ถังน้ำมันถังน้ำมัน
ไม่เชื่อ
กลับมานี่ก่อน
ไปใครที่ไหนก็ไปไปไป
กลับมานี่ก่อนพี่
ไม่ไป
นี่ก่อน
เดี๋ยวบ้าน tommy แล้วครับกำลังจะโทร
raccoon กลับมานี่ก่อน
ไม่
กลับมานี่ก่อน
ไป
raccoon กลับมานี่ก่อน แรคคูน
โอ้โหไก่ชิบหาย
raccoon กลับมานี่ก่อน เราบอกให้กลับมานี่ไง raccoon แรคคูน
อ๋อ
raccoon ไม่มีแล้วล่ะ raccoon เพราะฉะนั้น raccoon
เลิกเป็นเจสันได้แล้วกลับตัวกลับใจซะ
เตรียมตัว ได้เลย
tommy
แอร์รอดปะวะ
ไม่ทำไมผม
ใครได้เป็นนะไอพี่ปักได้เป็นนะ
โอ้
มันจะเป็นหัวไข่ในบ่อยๆวะ
เมื่อไหร่
เพราะเพราะพี่ปักไอ้นี่ไงเอ้า newzkung สวัสดีค่ะ
อ้าวสวัสดีครับ
สวัสดีจ้ะ
สวัสดีต้อนรับสู่ความตาย
เมื่อกี้เมื่อกี้ยังอยู่กับผมเลยไม่ใช่นิวคุง
เออ
ถ้างั้นเดี๋ยวเจอกันตรงทางออกแล้ว
จูมาครึ่งเกมอะไรบ้าย
นั่นจะอะไรกับผมนักหนาเนี่ยฮะ เว้ยเนาะ เยอะแยะเหลือเกินไม่อยู่เราไปแล้ว ไม่ไปคนอื่นเขาออกตำรวจหมดนะท่านท่านมาอยู่เนี่ย เออต้องอย่างนั้น
วิ่งสวน จุกได้ด้วย
เฮ้ย
เจ้า
อ้าวมายะปัทโท
โอ้
โอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย
จุ้งเฮือกหายใจป่ะท่าน
ชันแบงมา
อะไรพี่ไหม
ไหว
ต่อหน้าต่อตา
พี่มานี่ดิ พี่มานี่ก่อน เขารอดสองคนแล้วนะ
ออกอยู่ข้างหน้า
พี่ไม่จำเป็นต้องรอดหรอกผมเห็นนะว่าพี่มีมีดด้วย
อุ้ยเหลือสองท่านด้วยมาดูเราพี่แบงค์เราจะ
ไม่มี
มีผมเห็นนะ
ไม่มี อ่าผมมีมีดท่านอะไรผม
มี ผมก็ไม่จับไง
อุ้ย
เราเล่นกันไปแล้วไปแล้วไปอยู่แล้วกันไปแล้ว
ขวางทาง ขวางหน้าเลยโอเค
Man of the Match ครับ Man of the Match ครับพี่แบงค์สุดยอด
แหมมั่นใจมากจะได้ผมไง
โอ้โหอะไรวะเนี่ย โอ้ยไม่เป็นไรหรอกได้พี่ รันคนแรก
มาได้เลย
อ้าวโดนอะไรเลย
Mommy has a reward for you. Come home, sweetie.
นี่ผมอุตส่าห์เลือกพี่รันคนแรกเลยนะเนี่ย
โอ้ยเอาเสื้อแม่มาคืนแล้วเหรอ
ตอนแรกได้ยินเสียง
ท่านเจออยู่ใช่ไหม
เลือก raccoon คนแรกก็ได้
ผมเอาเสื้อมาแล้วแล้วก็จูบพื้นเลยหนึ่ง อี เอ
แล้วเราต้องทำยังไงบ้างฮะ
เดี๋ยวจะไปสอนใน game
แล้วผมจะตายหรือเปล่า
ตาตาย
ต้องทำอะไรยังไงบ้าง
แต่ละครั้งตัง
เฮ้ย
เล่นเองเล่นเลย
เอาเฮ้ยมันกระตุกอ่ะ เฟรมเลทรถ เฮ้ยมีคนโดนจาม เฮ้ย
คุณครูจะอยู่คนเดียวตอนนี้ โอเคตอนนี้คุณครูรอบแรกของคุณครูนะไม่รู้จะเจอคุณครูหรือไม่ ยังไงกันแน่ วันนี้เจอบ้านฟิลแล้วเย็ดแค่ฮัลโหลนั่นมีใครอยู่แถวนั้นนั่นใคร ต้องหาฟิลเป็นหลักนะผมว่า เป็นเรื่องที่สำคัญสุดแล้วถ้าเกิดตอนนี้หาฟิลเจอนี่คือ รอดไปครึ่งตัว <laughs> ปัญหาคือจะเจอไหมนั่นแหละ โอเคไปตรงรถนะซึ่งน่าจะเสี่ยงตายเหมือนเดิมเหมือนกันแต่ว่าต้องไป <laughs> โอเคบ้านนี้มีฟิลจำไว้ หาวอลก่อนดีกว่า เผื่อเห็นใครได้ฟิลแล้วนะผมจะได้จัดการเลย ตรงนี้ดูโล่งๆอยู่ แต่มีเสียงของเจสัน เสียงของความ something กำลังจะมา เอาประตูกันดีกว่า <laughs> เพื่อความชัวร์นะ ประตูหน้าก็อย่าให้มันพลาด โอเคปิดไว้ แถวนี้ ห้องนี้ไม่ได้ดูใช่ไหมห้องนี้โอเคตู้นี้ มีวอลไหมมีหู เคเจ๋ง เดวดาฮีโร่ ออกไปโทรศัพท์แล้วนะผมไม่ใช่ เจอแล้วครับ เจอแล้วครับ โอเคซ่อม โอ้ซ่อมยากโคตรเดี๋ยวนะใจเย็น เบาๆค่อยๆเทียนิดทีนิด โคตรยาก ตัวละครนี้มันมัน skill ซ่อมหนึ่งไง โคตรที เออ นิดเดียว เรียบร้อยโทรศัพท์เลย ตอนนี้เราควรจะ
แอรอนที่ไหนวะ
ตอนนี้โทรศัพท์เรียบร้อยแล้วนะโทรศัพท์อยู่
โทรศัพท์
ฟิวเรียบร้อยแล้วใส่แล้วเหลือเหลือโทรศัพท์
โอเคโทรเลยท่าน
โอเคโทรอยู่เรียบร้อย
จริงๆไม่ต้องรีบอะไรมากครับเพราะท่านครูก็เป็น
เอาเหรอ
ใช่
ไม่ดวงดีจัง
ดวงดีเกิน
คุณครูต้องเออไปสอนเขาเนี่ยสอนที่บ้านเขา
ถ้ารันเปียววิ่งไปสอนให้อยู่
เก่า
วิ่งเข้าไปหาเพื่อสอน
ฆ่าไปเลย หาอะไร
ทำได้นะทุกท่านถ้าท่านอยากจะฆ่าท่านครูท่านลองฆ่าดูเลย
ก็ได้นะน่าสนใจ
น่าจะฆ่าได้ง่าย
นี่คุณรู้ยังว่าคุณครูเป็น
เพิ่งรู้เมื่อกี้
ผมเพิ่งบอกไป ถ้าไอรอนไปหาเสื้อดีรออะไร
ได้ได้ได้ผมชาร์จ stamina อยู่ผมไป
เออมือใหม่เป็นเนี่ยเราต้องฆ่าแล้ว
Yes go
เนี่ยเดี๋ยว
รับน้องหน่อยด้วยการรับฆ่า
รับน้องเลยแล้วขอโทษ โคตรโหดในการเติมน้ำมัน ตอนนี้ระหว่างรอก็ปั๊มเวล <laughs> เติมยากโคตร แต่เติมไม่เป็นหรือไงขนาดนั้น คือความเติมไม่เป็นของเขาครับผมเติมยากกับเติมช้ามากชาติกว่าเสร็จ ตัวละครสายห้ามเติมห้ามใช้ของอะ โอเคกูใจเย็นนะเติมน้ำมันอยู่แป๊บหนึ่งเดี๋ยวก็เสร็จเดี๋ยวก็เสร็จ โอเคเรียบร้อยเติมชาติกว่า เติมชาติกว่า ปืนผมอยู่ไหนเนี่ยปืนผม ผมทิ้งปืนไปแถวนี้ใช่ไหม ช่างมันเอาไม้ก็ได้
ยังไม่เจอวอลเลย
เหมือนกัน อ๋อปืนผมอยู่นี่
เจอแล้ว
เออโดนโดไปเฉยโอ้ยโถย
ใครตายฮะท่านตายเหรอ
ถ้าเหลือกุญแจก็ เข้า
เออ ก็ว่าอยู่ท่านครูจะฆ่าคนได้เลยเอ้าเอามีแล้วเหรอ
มีแล้ว
เดี๋ยวท่านมีกันได้ตั้งแต่เมื่อไหร่
มีแต่แรกแล้วมีแต่แรกแล้ว
อ่ะงั้นท่านไปเลยสองที่นั่งท่านไปก่อนเลยทั้งนั้น
โอเคขอฝึกขับรถแป๊บนึงนะ ขับยากกันนะ
เดี๋ยวมันเป็น tommy ไง
เนี่ย
ถ้าเกิดชนะเป็น tommy ได้เหรอ เดี๋ยวเดี๋ยว
ได้ถ้าไปสองคนแล้วน่าจะได้
เดี๋ยว
อย่าบ้างอย่าบ้าง
เดี๋ยว
ท่านตอนนี้สองที่นั่งเขามีกุญแจแล้ว
เดี๋ยวชนเดี๋ยวชน
ตอนนี้ขาดแบตเตอรี่อะค่ะ
โอ้โหขยับขับยากขับยากขับยาก
ตรงนี้เพิ่งเราเจอตรงนี้เรา
ฝึกก่อนฝึกก่อน
สวัสดี
สวัสดีครับบ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับ ปึ๊บเดี๋ยว
อ้าวจะออกเลยเหรอ
ลองฝึกขับดู
เป็น tommy ไงจะฆ่าคนไงไม่ฆ่าเด็ด
ก่อนตรงนั้นมีก่อนนั้นมีแน่กู confirm กู confirm ก่อน ฮัลโหล
ไปไหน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 รอด้วยรอด้วย
ไปแล้ว
ไปด้วยไปด้วย
มามามาตามมาตามมา
ไปไหน
บ๊ายบาย
จอดรถจอดรถ
ไป
จอดรถก่อนจอดรถก่อน
โอ้เป็น tommy ด้วยเยสเค หล่อหล่อมารอรอเลย คุณครูต้องโดนราแน่ๆ สวัสดีครับกลับมาแล้วมีใครอยู่ไหมแถวนี้ Tommy มาแล้วนะ แต่เงียบจัง โอ้โหไกลโคตรตำรวจอยู่ทางบนนะครับผมเราควรจะเป็นที่รถนะเพื่อที่จะไปช่วยเหลือเขาหรือเปล่า หรือไงดีเนี่ยทุกคนเงียบไปหมดคืออะไร What the รถยนต์อยู่ตรงนั้นยังไม่ขยับนะแต่เหมือนจะเริ่มสตาร์ทแล้วมั้งผมว่า สงสัยแค่อย่างเดียวตอนนี้คุณครูเล่นเป็นไหม เออโอเคไปหาก่อนแล้วกันนะไปลงกลุ่มกันก่อนเผื่อเขาจะฆ่าหรือเปล่าไม่แน่ใจเพราะตอนนี้คือเขาเงียบกันจนงงว่าทำไมมันเงียบขนาดนั้น คุณครูอยู่ตรงนั้นนะครับผม อยู่ตรงที่ฆาตกรอยู่ Tommy ก็กำลังไป ซึ่งเขาจะฆ่าใครหรือไม่
เป็นกรรม เร็วท่านเร็วเร็วท่านเร็ว เร็วท่านเร็ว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  เร็วไปแล้วเอ้ยเดี๋ยวท่านรอก่อน ใจเย็นๆมาแล้วมาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อนรอก่อน
ค่ะเร็วขึ้นมา
รอก่อน
ไปไหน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 
ไปแล้วไปอยู่
แล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้วบ๊ายบาย
รอก่อนรอก่อน
go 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 อะไรอะไรอะไร
ไปไหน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 
ไปแล้วไปอยู่แล้ว
ไปไหนไปไหนไปไหน
ยังตามหลังไปอีก
ไปไหนไปไหนไปไหน
ไปอยู่
เสียงคอยวน
เสียงเหมือนเหมือนยังหลัง
เย่ รอสองรอบเลย
เรียบร้อยโอ้ เออแล้วคนที่ไปหาเสื้อ บอกท่านแอรอนให้ไปหาสเวตเตอร์แล้วเราจะทิ้งเข้ามา
เอากำ
ฮัลโหล
เราต้องเสียสละเหยียบกับดักให้
นี่ไง
รถจะค้างอยู่นี่คืออะไร
ไปไหนท่านไปไหน
เอาของนี้หมดแล้วนี่
คนนี้หมดแล้ว
สวัสดี สวัสดีท่านไปไหน
ผี
มันค้าง
หมดแล้วจิมเดี๋ยวเราอ่ะ
เขี่ยละ
รถติดรถติดรถติด
ถ้าแอรอนคง
ลองลองนะอ๋อ jarvis ไปแล้วนี่หว่าเอ้ยบายบาย
สาวเสื้อมา
ไป
บาย
jarvis หนีอยู่แล้ว
ไปไหน ไปไหน
มาจิม
จ่า jarvis นั่งอยู่กับเราไม่ใช่
ไปไหนไปไหนไปไหนก่อนก่อนก่อน
สวัสดี
สวัสดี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 
ว้าไปแล้ว
สวัสดีสวัสดี
เล่นเป็นนั่นเนี่ย
เฮ้ย ไปไหนไปไหน ไปไหนกัน
โอ้
ไปไหนกันไปไหน
ไม่โดนด้วย
อ้าโอ้โหโดนถีบฟรีคิกโคตรโหด
เคเคเค
ไปไหนไปไหนไปไหนไปด้วยไปด้วยไปด้วยเงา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 
โอ้
เสื้อแล้ว ลงอย่าอย่าตีแม่
ลงท้ายนะ
นั่งรอ
โดน
หนึ่งคน ตายเรียบร้อย
คอหักตาย แอก
อ้าวลาก่อน
สวัสดีท่าน
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเราตายสองคนว่ะ
ท่านหาเสื้อได้ใช่ไหม
พาเจสัน
ทำไม
เราตายเพราะว่าเราต้องไปเหยียบกับดักให้ไงไม่งั้นซ่อมไม่ได้
ท่านหาเสื้อได้แล้วแต่ผมพา jarvis หนีไปเลยอ่ะ
แสดแสดมาก
โอ้โหเจ็บเจ็บเจ็บปักแบบนี้
jarvis หนีตอนหน้าตาตา
เสียหายเยอะไหนแล้ววะโอ้โห
หมี
จบแล้วนะ โคตรไว เฮ้ยเรากลายเป็นเจสันไปแล้ว
ดวงดีโคตร
ฆ่าได้สอง
โคตรดวงดีอะเข้ามาปุ๊บเป็น
ดวงดีเกิน
ทำไมคอมไม่เราไม่ได้สักทีอ่ะ
และแล้วเจสันเขาจะเดินกลับบ้านอย่างสงบสุข เขาเดินมาพร้อมกับตะปูที่เขาถือไว้ในมือแล้วก็มาไหว้หลุมศพคุณแม่
มันเป็นขวาน
แล้วก็เห็นหลุมศพเด็กหนุ่มคนหนึ่ง
มันเป็นขวาน
ผู้หญิง
อ่ะเราเป็นขวานนะ
ตอนแรกเห็นจอดแบบว่าแบบไม่ยอมขับเข้าแบบเอ้ยทุกคนแม่งจะลงมาแล้วไล่ฆ่าเลยเว้ยทำไมจอดนิ่งๆแปลกๆวะ ไปหมดแล้ว
เป็นบั๊ก
น่าสงสารมาก ไปลุย
เฮ้ยผมบอกพวกเขารอแล้วเขาไม่รอท่าน
อ๋อเหรอท่านแบงค์ได้ข่าวว่าท่านแบงค์บอกไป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 เลยท่าน
อ้าว
เวรเก่าได้ยินดิ
เดี๋ยว
แท็กซี่เอเว่นปีพัน
เก้าสี่สองนะหมู่บ้าน
มีภาคไทย
แล้วมีชายคนหนึ่งเดินมา
ไม่ได้อีกแล้วอะไรเดี๋ยว
ใครวะใครเป็น
โอเคกลับมาอีกครั้งนะผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมมีใครอยู่แถวนี้หรือไม่ลืมฮัลโหล โอเคด้านซ้ายมีคนอยู่คนหนึ่งแต่ก็เราเคลียร์บ้านเองก่อนนะ บ้านหลังนี้มีของอะไรบ้างน่าสนใจ แห่ไม่มี โอเคตู้นี้ ปกติจะมีของนะผมไม่มี ดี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  อันนี้ ไม่มี แล้วก็อันโอเคห้องนี้ มีอาวุธอยู่โดก่อนท่านแบงค์มาดี
เจอน้ำมันแล้วเปลี่ยน
รับทราบ รับทราบเปลี่ยน
ขอท่านนิวเองก็นึกว่าใคร
อยู่อยู่อีกบ้าน
ใครนะ ใครเป็นนะตายเหรอเดี๋ยวสิ โอเคโอเค จิบหอย
ใครใครเป็นนะ
ท่านแอรอนนะผม
อีกแล้วเหรอ
อืม
โอเคเราจะโดของแล้วนะ
ตู้โทรศัพท์อยู่ฝั่งซ้ายบ้านบนสุดครับผม
รับทราบ
ท่านนิวนั้นมีชิ้นส่วนเหลือป่ะถ้ามีนี่วิ่งเลยเนี่ย
หาอยู่นะตอนนี้เดี๋ยวแป๊บนึง เพิ่งจะเป็นเพิ่งจะเป็นที่เอง
มีป่ะมีป่ะ
เจอ jarvis เจอ Tommy เฉยเลย
จัดไปท่าน
Oh God, help us. Jason's real. Please help us.
ท่านแบงค์ มีวะ ท่านแบงค์ ท่านแบงค์
ครับผม
มี
มีอะไรไหม
มี
เย็ด
ฝากท่านแบงค์ด้วยผมผมแก้ยากมากผมผม
ได้ได้ท่านกดซัดไว้เลย
skill ผมโคตรแย่
โอเคทุกท่านโชคดีนะครับผมนะไปแล้วพี่
เดี๋ยวกดรอด้วยนะรอด้วย
ความเร็วแสงใช่ครับ เดี๋ยวก่อนท่านโอเคมาลงมาท่าน
โอเค go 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 go
ไปแล้ว เย้
เย้
ความเร็วแสง
โคตรโหด
ไวเกินบางที
โชคดีอยู่บ้านนั้นพอดีด้วย
ฮะผมไปกับท่าน newzkung ครับผม เย้ด้านซ้ายผมสำรวจหมดแล้วไม่มีอะไรเลยทุกท่านไปกันได้เลยเออด้านซ้ายบ้านบนสุดทางซ้ายมีโทรศัพท์ ใครมีฟิวไปต่อได้โอเคนะ
สู่โลกกว้าง
ไปแล้ว
เย้ รอดเร็วมาก อ้าวเฮ้ยเป็นเจ๊เป็น Tommy ต่อนี่คืออะไรวะเนี่ย สองตาติด โคตรไว สวัสดีครับทุกคน ผมจะมาเกิดมาทำไมก็ไม่แน่ไม่เข้าใจเหมือนกัน รอบสองรอบแล้วเปิดไปสองรอบนี่คืออะไร เนี่ยดีวะคือทางซ้ายก็เราก็ไปหมดแล้วไงแล้วก็หนีทางเรือเรียบร้อยแล้วใช่ไหม คือมันไม่มีที่ไปแล้ว ไม่รู้จะไปไหนแล้วกวดไม่กลัวตายเพราะเราเราชนะไปแล้วรอบหนึ่งถือว่าเราผ่านแล้วใช่ไหม นะคือตอนนี้กำลังหาที่ไปต่ออยู่ เพราะว่าตอนนี้มันเออกำลังคิดว่าจะทำไงต่อไปดีเพราะว่าตูไม่มีที่ไป อุ้ยศพใคร ใครอ่ะโอเคมีมีดอย่างเดียว ทำอะไรไม่ได้ นี้ใครมีคนตายแล้วโอเคฆาตกรอยู่ข้างล่างนั้นเราไปหาบ้านของของเจสันดีไหม โอ้รู้สึกผมว่างเหลือเกินเนี่ย ทำอะไรไม่ได้แล้วอย่างหนึ่งมาล็อกบ้านเล่น มีแต่อาวุธเหรอ คือเนี่ยก็ดูหมดนะทุกทุกอันก็เปิดดูก็มีวอลก็มีแล้ววอลก็มีแล้ว ลิ้นชักก็แผนที่ก็มีแล้ว แต่ในของที่มีแล้วหมดเลยอ่ะฮัลโหล
ฮัลโหล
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 รอปะเนี่ย
มาเร็วไม่ไม่ไม่รอมา
ทำไงบ้างตอนนี้ไม่รู้ทำไงต่อไปแล้ว
ผมมาตายหรือเปล่าเนี่ย
ชนะไปแล้ว รอดแล้วแล้วก็ มาทำไม
กลับมาตายอีกรอบ
ไม่รู้เหมือนกัน นี่ขาดอะไรไหมหรือทำอะไรต้องทำอะไรเสียงใครหัวร้อนอ่ะ
ผมว่ามายะนะ
แล้วว่าเราอยู่นิ่งๆรอเวลาดีกว่า
เพราะตอนนี้ก็เหลือเราสามคน
อ่าฮะใช่ อ่ะ ไปไหนก็ไป นึกออกไม่ไม่ออกแล้วทำอะไรต่อไปดี
อ้าวเหลือเราสองหน่อแล้วฮะ
ก่อน ก่อน
เดี๋ยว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  ไม่เอาไม่เอา
ดูว่างมากตอนนี้ ลงพงหญ้ากัน
อยากรู้อยากเห็นจังเลย
ไม่ต้องมา
ปัดจักครับ
ฆ่าเราเถอะเราผ่านไปแล้วไม่รู้เกิดทำไมอีกรอบนึง
ทำไมเขาดูโหดอย่างนี้
วิ่งเลยผมนะวิ่งเลย
ผมเกิดมาทำไมกันแน่ ผมเกิดมาทำไมกันแน่เนี่ย
วิ่งไหวชิบหาย
เกิดมาไม่เจออะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อ
เย้ย ผมเจอมาเชเต้แต่ผมเข้าไปบวกเลย
โอ้พี่แกมีที่หลบพี่แกมีที่หลบ ชิเคล
แล้วตอนนี้
โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวหลบอะไรขนาดนั้นน่ะ
เนียนเกิน
แล้วแล้วไปซ่อนกันได้ไหม
ไม่รู้เขาไต่มาได้ยังไง
โอ้โหโคตรโหด
เฮ้ย
ยอดมาก ไปไม่ได้
เจสันจะเข้ามาได้เหรอ อยู่ได้ยังเวลาหมดเลยเนี่ย
นี่มันบั๊กอยู่เลยเนี่ย
ทำได้ยังไง
โอ้
โหดเจสันบอกว้าแป๊บเออ เออว้า
เห็นแล้วแหละแต่ว่าทำอะไรไม่ได้หรือเปล่า
โอ้โหเจสันทำอะไรได้ไหมทำอะไรไม่ได้
จิมรู้ตัวเปล่า
ลงน้ำมันตกน้ำไง ทำได้ไง
เจสันทำไงเจสัน ไปเลย
มาแล้ว
มาแล้วได้ไหม
ท่านไม่โคตรอยู่
รอเวลา
มาค่อยๆมา
ค่อยๆมา
เข้าไม่ได้ตัวใหญ่เกินมัน
เออ
สวัสดีเพื่อน
เปล่า
เปล่า
ปามีดปามีด
เพื่อน
หาองศาในการปา เอา
มีดว่ะ มีด
เออตายป่ะ
เนี่ย อ่ะลวง เข้าไปได้ยังไง
โคตร
โคตรโกง
ครับ
แต่ดูเขามีความดุดัน
ทำอะไรไม่ได้ด้วย
เจสันทำไงเจสัน
ไปไหน
ทำไมไม้มันเข้าหน้าไม้เข้าหน้านี่คืออะไรมาทะลุหน้า
โอ้ใช่โอ้โหเอาไม้เจาะเข้าหน้าสยองมาก
อุ้ยตายกันหมด
ไม้หน้าสามเลย
ท่านแบงค์ดีกว่า
หามีมาป่าเนี่ย
ง้างจากระยะไกล พยายามง้างจากระยะไกล
ไกลไปนะบางที
วับเข้าไปอย่าได้ปะ
เอาออกมาแล้วเหรอ
เออ
อ้าวออกมาแล้วเหรอเอาเวรกรรมก็ไม่รอดสิ
โดนโอ้ยนี่นี่นี่ไม้หน้าสาม
ล็อกหลบโดน
โดนเอาเอายังไง
บอ
คอหลุด
กลิ้งไปโน่นกลิ้งลงถังขยะ
ลงไปไงวะน่ะ
เป็นไงฮะที่หลบ
เข้าไปได้ยังไง
พี่แบงค์ รอดอีกแล้วเหรอ
ไม่มีทางเจอผมหรอกท่านเป็นท่านไม่มีทางเจอผมแน่นอน
ผมก็รอดนะ
โอ้ยกี่รอบแล้ว
ตายทำไมกันแน่ไม่เข้าใจ
เจสันโน้ได้กลับบ้าน
ผมก็รอดนะผมก็รอดนะ
ท่านรอดแล้วก็ไปตายอีกรอบ
เพื่อ
เฮ้ยผมขอโทษ